พบกับรายการทูพัตเตอร์ทุย วันนี้พบกับรายการนะ
เดี๋ยวคุณยายให้ดู
เกิร์สเกมเมอร์ทีวีเนี่ยฮะ
นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันกำลังเต้นอยู่
โอเควันนี้ผมจะมารีวิวสองคนนะ
เต้นจุตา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 
ที่น่าจะรู้กันดีว่าใครนะโอ้ย
โอ้โอ้กระโดดกระโดด โอ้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 
คนแรก พี่ฟิว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยายทำก่อนยาย
คนที่สองน่าจะรู้จักกันดีอะพี่ฝันนะพี่ขวัญนะพี่ขวัญนะ
แป๊บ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 
พี่ขวัญเอเคซี่นั่นไงฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
ให้มันคู่กันดิ
เนี่ยเอ้ย
มันคู่อย่างเงี้ย
ทำผิดเจ็บ เจ็บ
โอ้โหโบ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 ไม่ยายทำด้วยทำด้วย
เจ็บเจ็บ เงี้ย เนี่ย
ยายทำด้วยนี่
อันนี้ก็สร้างเองมั่วๆก็ไม่เหมือนจริงเหรอ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวสร้างเองมั่วๆนะก็ไม่ได้ใช้ใครเลย
นี่โอ้ โอ้วอฟวอฟมันลงไปหมดแล้ววอฟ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 
ถ้าเกิดผมสร้างเนี้ย พี่ฟิวเป็น
โอ้โหยายจะทำให้ ยายหักก่อนยายหักก่อน
ไอ้
เดี๋ยวนกคู่มันก็ขยับ
อ่าเดี๋ยวโอ้ขยับเลย
นกขยับมา
ขยับโอเคถือไว้
นกโกขยับมาคาสไตล์
คนอะไรอ่ะเนี่ย
หมดอย่าง
เป็น
โอ้โหขยับชิบ
เลโก้ลุงพี
นี่ปิดบัง ใหม่แน่
กดไปรอวะ
แค่เกมตรงนั้น
บอสคะคุณใหญ่รออยู่ในห้องค่ะ
เลโก้ลุงพี
ฝนกำลังก่อตัว
ให้ลุงผีครับ
ถ้าฝนตกหนักให้ระมัดระวังลูกเห็บค่ะ ตอนแรกก็ยังดีอยู่นะคะแต่
ให้ลุงพีสร้าง
พอเนบอกว่า
ดาว
เนไม่ได้เข้าประชุมก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่านั้นละค่ะ
เล โก้ลุงพี
ทำไมอ่ะ
อย่าให้ผีสร้าง
นี่นี่ยาย
ค่ะ
มันจะ
เป็นดาวแล้วเป็นดาวแล้วคุณยายทำเองคุณยายทำเองแป๊บหนึ่งคุณยายทำให้ ไม่ต้อง
เสียใจ ลาออกไปแล้ว
โอ้ยกลัวอะไรกลัวอะไรโอ้ยโอ้ยอย่า
อย่า อย่าเก็บพี่กัน
โอ้
เดี๋ยว
ยจุก
มาไงมานะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าทำกัน
แต่จริงจบแค่นี้แล้ว
จบที่
รีวิวแค่นี้ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ